เราได้รับเกียรติจากอาจารย์วีรพัฒน์ปริยวงศ์นักกฎหมายอิสระหรือว่าอาจารย์นิวค่ะ อาจารย์นิวนะคะจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้นะคะในรายการสดกับเรายินดีต้อนรับอาจารย์นิวค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์เริ่มเริ่มเลยนะคะ อาจารย์ก็คือว่าเรื่องของตำแหน่งประธานสภาตอนนี้ท่านผู้ชมเนี่ยรออยู่ว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ลงตัวสักทีอยากให้อาจารย์วิเคราะห์ค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยกับการต่อรองตำแหน่งเก้าอี้ณเวลานี้ค่ะ
ผมก็ติดตามข่าวนี้ด้วยความเบื่อหน่ายมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าความจริงเราเลือกตั้งผ่านกันมาแล้ว เราควรจะเดินหน้ากันได้แล้ว แต่ผมขอไม่พูดซ้ำในสิ่งที่มีนักวิเคราะห์ทั้งหลายได้พูดกันไปแล้วแล้วกันนะครับ ผมขอพูดไปไกลกว่านั้นแล้วกันว่าที่เราเถียงกันเรื่องประธานสภาเนี่ย มันเป็นแค่ฉากหน้าหรือเปล่า และสิ่งที่ที่ผู้ที่กำลังถกเถียงกันต้องการจะถกเถียงกันจริงๆเนี่ยคือเรื่องอะไร สำหรับผมเนี่ยนะครับผมมองว่าเรื่องการถกเถียงเรื่องของตำแหน่งประธานสภาเนี่ยสุดท้ายแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่แท้จริงที่นำไปสู่เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล เรื่องของการเสนอชื่อ นายกรัฐมนตรีผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือมันน่าจะเป็นหัวใจสำคัญมากกว่ามากกว่าว่าใครจะมาเป็นประธานรัฐสภานั่นคือนี่คือแค่ฉากหน้าที่ฉาบเอาไว้ให้เราคุยกันในวันนี้เพราะฉะนั้นประเด็นที่ผมอยากจะใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีที่เรามีด้วยกันคุยเนี่ยคือ เราควรจะทำยังไงกับประเด็นหลักนะครับประเด็นหลักว่าเมื่อเราได้ตัวประธานรัฐสภาหรือเราควรจะมองว่าใครควรเป็นรัฐสภาแล้วเนี่ยอะไรล่ะคือหลักประกันว่ากติกาเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นคือการจัดตั้งรัฐบาลและได้ตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะเป็นไปตามครรลองประชาธิปไตยเพราะนั่นคือประเด็นสำคัญ
อืม อืมงั้นงั้นถามอาจารย์ตรงๆเลยนะคะอาจารย์คิดว่า ใครควรจะเป็นคนได้เก้าอี้ประธานสภาถ้าประมวลจากข่าวทั้งหมดไทม์ไลน์เวลาทั้งหมดณเวลานี้ค่ะ
ผมตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยนะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยประธานรัฐสภาจะมาจากใครก็ได้ นะครับจะมาจากพรรคเล็กยังได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าสำคัญตรงที่ว่าเมื่อคุณได้เป็นประธานสภาแล้วเนี่ยคุณจะแสดงบทบาทที่นำไปสู่การ เอื้ออำนวยความสะดวกในการจัดตั้งรัฐบาลและได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีนะครับที่ถูกต้องตามครรลองประชาธิปไตยอย่างไรนั่นคือคีย์เวิร์ดสำคัญเลยนะครับเพราะสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยนะครับจะมาจากพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลจะเป็น ท่านอื่นที่มีการเสนอในข่าวเนี่ยผมว่าเป็นประเด็นรองประเด็นหลักมันอยู่ตรงที่ว่าผู้ที่มาทำตำแหน่งนี้จะเป็นใครเพราะฉะนั้นตอบคำถามแบบให้ตรงนะครับว่าควรจะเป็นใครก็คือคนที่ควรจะมีความชัดเจนว่าจะดำเนินการในสภาให้เป็นไปตามครรลองประชาธิปไตยซึ่งวันนี้เนี่ยเราไปโฟกัสกันเหลือเกินว่าใครจะเป็นประธานสภาจะมาจากพรรคไหนนะครับผมอยากจะใช้เวลาที่เรามีด้วยกันนี้เสนอต่อไปเลยครับว่าเราควรจะมาพูดกันตรงๆดีกว่าว่าเมื่อได้ประธานสภามาแล้วเนี่ยประธานสภาผู้นั้นไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยท่านจะทำอย่างไร ในเรื่องของการได้มาซึ่งการจัดตั้งรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีผมขอเข้าประเด็นเลยแล้วกันว่าสำหรับผมเนี่ยนะครับฟังกันมานานแล้วว่าจะต้องมีการเจรจาต่อรองว่าจะต้องมีเสียงสนับสนุนจากทางสวหรือเปล่าดังนั้นจึงจะต้องมีประธานสภาที่สามารถไปเจรจากับสวได้เอาล่ะนั่นคือเรื่องการเจรจาทางการเมืองซึ่งก็ต้องเป็นหน้าที่ของนักการเมืองนะครับแต่ในฐานะนักกฎหมายเนี่ยผมก็อยากจะขอเปิดประเด็นเลยแล้วกันนะครับไหนๆผมฟังนักวิเคราะห์นักวิชาการทั้งหลายพูดเรื่องประเด็นซ้ำๆเดิมๆจนผมเองก็ฟังจนไม่รู้จะฟังอะไรเพิ่มแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมก็ขอบอกเลยว่าว่าเราเถียงกันอยู่ในกรอบที่มีผู้ขีดเอาไว้ก็คือผู้ที่ไปยึดอำนาจมาแล้วก็ยื่นสิ่งที่เขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับแล้วบอกว่าถ้าคุณไม่เลือกฉบับนี้เราก็จะเอาอีกฉบับหนึ่งฉบับไหนที่เราอยากจะได้มาเสียบแทนคนก็เลยถูกมัดมือชกให้เราอยู่ภายใต้ระบอบที่มีสวที่มาจากการแต่งตั้งเหมือนทุกวันนี้แล้วก็
ค่ะ
บอกว่าสวจะต้องมีส่วนร่วมในการเลือกนายกผมบอกว่ามันใช่แค่นั้นหรือ ท่านผู้ฟังแล้วก็นักวิชาการสื่อมวลชนทั้งหลายฟังดีๆนะครับมันใช่แค่นั้นหรือที่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเขียนไว้แค่นั้น ถ้าเราไปดูดีๆมันจะมีอยู่มาตราหนึ่งครับมาตราต้นๆเลยของของสิ่งที่เขาเรียกกันว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยซึ่งมาตรานี้มีอยู่มานานแล้วในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆด้วยนะครับที่บอกว่าในกรณีที่มีปัญหาซึ่งไม่สามารถวินิจฉัยได้ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะครับพูดง่ายๆคือไปเจอทางตันไม่รู้จะไปต่อยังไงรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนเอาไว้เนี่ยนะครับเราจะต้องวินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยพูดให้เข้าใจง่ายๆคือถ้าตัวหนังสือเขียนไว้แล้วไปเจอทางตันเราจะต้องกลับมาดูที่จารีตประเพณีซึ่งมีศักดิ์เป็นกฎหมายในทางรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อจะหาทางออกต่อไปคราวนี้ถามกลับไปว่าสิ่งที่เราเถียงกันอยู่ใครจะเป็นประธานสภา
อืม
ค่ะ
ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ตัวประธานสภาครับที่เป็นปัญหา มันคือประเด็นที่ว่าพอได้ประธานสภามาแล้วประธานสภาผู้นั้นจะทำอย่างไรให้มีการตั้งรัฐบาลมีนายกมาได้และให้รัฐบาลและประเทศชาติเดินต่อได้นั่นคือประเด็นหลักที่เป็นประเด็นที่แท้จริงผมก็บอกว่าถ้าคุณกลัวว่าประธานสภาคนนี้มาแล้วจะตั้งรัฐบาลไม่ได้คนนี้มาแล้วจะเจรจากับคนนั้นได้คนนี้มาแล้วจะต้องรวมเสียงได้อย่างนั้นได้อย่างนี้นั่นคือการมองในกรอบจำกัดที่ถูกขีดเอาไว้ โดยผู้ที่ยึดอำนาจมา ก่อนหน้านี้นะครับแต่ผมก็จะบอกว่ามันมีอยู่มาตราหนึ่งนะครับความจริงจะบอกว่าเป็นหลักการซะด้วยซ้ำก็ได้ว่าถ้าเราบอกว่าเลือกมาแล้วแล้วเลือกไม่แล้วไม่สามารถได้นายกสักทีนะครับไม่มีสภาพรุ่งนี้หรือวันไหนเราได้ประธานสภามานะครับปรากฏว่าโหวตนายกไม่ได้สักทีเสียงไม่ได้เอ่อเป็นเสียงข้างมากในสภา ตั้งรัฐบาลไม่ได้ต้องอยู่กับสภาวะคาราคาซังจะดำเนินนโยบายสำคัญจะเสนองบประมาณผ่านงบประมาณไม่ได้หรือได้มาแล้วเปิดสภาไม่ได้เพราะสสเสียงข้างมากไม่ยอมรับนะครับไปทะเลาะกับสวเจอทางตันขึ้นมาไม่รู้จะไปยังไงต่อ ผมก็บอกสิครับว่าถ้าคุณกำลังจะบอกว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนเอาไว้ในตัวหนังสือว่าเลือกไปแล้วก็เลือกไม่ได้สักทีหาเสียงข้างมากตามที่เขาเขียนเอาไว้ในกติกาของเขาไม่ได้สักทีเนี่ยแล้วทางออกมันจะเป็นยังไงในฐานะนักกฎหมายที่มักจะเสนออะไรที่คนอื่นไม่เสนอกันเนี่ยนะครับผมก็เสนอว่ามันมีอยู่ครับที่ก็คือการกลับไปสู่จารีตประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ประเทศไทยยึดถือมา ถามว่าจารีตประเพณีการปกครองที่ว่านี้คืออะไรในกรณีนี้ จารีตประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยที่ยึดถือและปฏิบัติกันมายาวนานหลายครั้งก็คือผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือผู้ที่ได้เสียงสนับสนุนจากสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาจากการเลือกตั้ง ที่เราบอกว่าให้มีสวมาช่วยเลือกเนี่ยคือการเขียนเพิ่มเข้าไปเป็นข้อยกเว้นเป็นบทเฉพาะกาลภายใต้บริบทของสิ่งที่ไม่ปกติก็คือการยึดอำนาจรัฐประหาร แต่ถ้าเราพยายามจะเป็นไปตามกติกาของผู้ยึดอำนาจที่เขาเขียนเขียนเอาไว้เนี่ยนะครับแล้วมันไปต่อไม่ได้มันไปเจอทางตันเนี่ย ในตัวหลักการรัฐธรรมนูญในตัวบทบัญญัติก็เขียนไว้ว่าก็จะต้องวินิจฉัยกรณีนั้นไปตามหลักประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยซึ่งในกรณีนี้ในความเห็นของผมนะครับเราก็ควรจะตีความให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่มันเป็นและถูกต้องมาตลอดก็คือนายกรัฐมนตรีก็ต้องอาศัยเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรครับ
ก็ต้องเรียกว่าสำคัญเลยใช่ไหมคะว่าถ้าเข้ามาแล้วจะต้องคุมเกมยังไงให้ไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลนะคะอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าคนที่เป็นประธานสภาเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องเหล่านี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องในการจะเปิดประชุมอย่างไรหาเสียงมามามาประชุมกันอย่างไรหรือถ้าจะใช้แนวทางที่ผมเสนอบอกว่าจะต้องมีการประชุมแล้วบอกว่าเราเสนอคุณพิธาเสนอใครให้เป็นนายกเสนอไม่ได้สักทีเพราะโหวตไม่ผ่านสักทีเจรจากันก็ไม่จบสักทีนะครับประเทศชาติเดินต่อไม่ได้ประชาชนบอกฉันเลือกตั้งมาเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนจะเอาจะจะให้ประชาชนรอขนาดไหนมันมีทางออกครับยึดจารีตประเพณีที่ยึดถือกันมาตามระบอบประชาธิปไตยที่ประเทศไทยยึดถือกันมาคราวนี้มันไม่ใช่ง่ายๆอย่างนั้นไม่ใช่อยู่ดีบอกอ้าว คุณวีรพัฒน์เสนอให้ยึดจารีตประเพณีเอาก็เอาตามนั้นแล้วก็จบเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นคนที่เป็นประธานสภาก็จะต้องดูเงื่อนไขว่ากรณีนี้เนี่ยตรงเงื่อนไขตามกฎหมายหรือเปล่าก็คือเป็นกรณีที่ชัดเจนแล้วนะว่าเรามาถึงทางตันกฎหมายมีข้อจำกัดไม่ได้บอกต่อว่าถ้าโหวตไม่ได้สักทีหาเสียงไม่ได้สักทีแล้วจะทำอย่างไรต่อ แล้วถามว่าองค์กรผู้มีอำนาจในการตีความตรงนี้คืออะไรอันนี้กลับไปเรื่องทฤษฎีกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วว่าผู้ทรงอำนาจในการตีความ ในกรณีนี้คือใคร รัฐธรรมนูญมันไม่เหมือนกฎหมายทั่วไปนะครับที่บอกว่าทะเลาะกันสองคนทะเลาะกันแล้วให้ศาลตัดสินรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายที่อยู่บนพื้นฐานของการแบ่งแยกอำนาจและสมดุลแห่งอำนาจ เรื่องนี้เป็นเรื่องของรัฐสภาเป็นอำนาจของรัฐสภาถ้ารัฐสภาจะตัดสินประธานรัฐสภาก็ต้องอาศัยเสียงข้างมาก หารือในที่ประชุมว่าในเมื่อเราถึงทางตันไม่สามารถหาตัวนายกได้ก็ต้องวินิจฉัยกรณีนี้ไปตามจารีตประเพณีแต่ท่านผู้ฟังก็คงจะรู้ว่ามันคงไม่ง่ายแค่นั้นใช่ไหมครับเพราะว่าอาจจะมีผู้ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญมีผู้ไปบอกว่าไม่เข้าเงื่อนไขมีผู้ไปบอกว่าโอ้ยกรณีนี้เป็นเรื่องที่ล้มล้างการปกครองนะครับแต่ผมถามจริงๆเถอะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องการอะไรเรามีรัฐธรรมนูญไว้เพื่ออะไรมีไว้เพื่อเถียงกันในโทรทัศน์มีไว้เพื่อให้ประชาชนรอไปเรื่อยๆหรือมีไว้เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์ให้ประเทศชาติเดินต่อไปได้ถ้าประเทศชาติเดินต่อไปได้อย่าไปยึดกับเฉพาะตัวหนังสือที่มีผู้ขีดเขียนเอาไว้จากการยึดอำนาจเราควรจะไม่ลืมจารีตประเพณีซึ่งเป็นหลักการมีศักดิ์ในทางกฎหมายและยึดถือปฏิบัติกันมาเป็นเวลายาวนานก็คือถ้าเถียงกันไม่ได้ว่านายกรัฐมนตรีจะเอาเสียงจากไหนมาสนับสนุนก็ต้องกลับไปที่จารีตประเพณีที่ว่าอาศัยเสียงข้างมากของสสสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาจากการเลือกตั้งครับ
ค่ะ แน่นอนนะคะอาจารย์ช่วงนี้ก็มีหลายข้อมูลหลายประเด็นทั้งข่าวลือข่าวจริงข่าวอะไรต่างๆนานาบ้างคนก็คาดหวังกันเยอะมากโดยเฉพาะประชาชนนะคะที่เขาออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงแต่หากเกิดกรณีนี้ขึ้นจริงเรื่องของการผิดหวังถ้าเกิดว่าฝ่ายปีกประชาธิปไตยเขามีการแตกกันเองอาจารย์มองเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
สิ่งที่จะแย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้ตอนนี้ก็คือฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยต้องมาแตกแยกกันเพิ่มขึ้นผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมเสนอในรายการวันนี้เนี่ยซึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดผมน่าจะเป็นคนแรกที่เปิดประเด็นนี้ในลักษณะนี้ขึ้นมานะครับคือ เราก็ต้องต่อสู้บนพื้นฐานหลักการที่เราพอจะจับรั้งไว้ได้หมายความว่าอะไรหมายความว่าสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าประธานสภาจะเป็นใครซึ่งผมมองว่าตัวตำแหน่งประธานสภาที่เราเถียงกันเหลือเกินตื่นเต้นเหลือเกินเนี่ยมันคือบันไดขั้นเล็กๆที่จะนำไปสู่เรื่องใหญ่คือการตั้งรัฐบาลการได้นายกเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติประธานสภาได้มาแล้วแล้วตั้งตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จตั้งนายกไม่สำเร็จแล้วพรรคประชาธิปไตยต้องมาทะเลาะกันนั่นคือความทุกข์ใจของฝ่ายประชาธิปไตยของประชาชนแต่ถ้าเขาจับมือกันให้แน่นแล้วเขาบอกว่าเรามีหลักการตรงนี้อยู่เรามีหลักการข้อนี้อยู่ในรัฐธรรมนูญก็เขียนเอาไว้ฉบับอื่นๆก่อนๆก็เขียนเอาไว้ว่าถ้ามาถึงทางตันไม่มีบทบัญญัติเขียนเอาไว้ว่าต้องทำยังไงต่อ ก็ต้องวินิจฉัยไปตามจารีตประเพณีนะครับคราวนี้เราต้องยึดมั่นชัดเจนนะครับว่าเราต้องอย่าไปหลงเชื่อนะครับที่บอกว่าอ้าวเขาเขียนไว้แล้วว่าถ้าโหวตไม่ได้ก็ต้องโหวตไปเรื่อยๆเขียนไว้ตรงไหน
ค่ะ
หรือจะจะบอกว่าถ้าโหวตไม่ได้ก็ต้องให้คนรักษาการรักษาการต่อไปผมถามกลับว่ารัฐธรรมนูญนี่มีไว้เพื่อให้บ้านเมืองมันเดินต่อไปไม่ได้หรือหรือมันคือมีไว้เพื่อทั้งตีความให้เกิดการเดินหน้าไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นถ้าฝ่ายประชาธิปไตยเขาจับมือกันแทนที่จะมาทะเลาะกันวันนี้ประธานสภาจะเป็นใครสุดท้ายจะตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จในเวลาสั้นๆถ้าเขาจับมือและวางหลักการข้อนี้ว่าถ้าสุดท้ายสวท่านไม่ให้คะแนนเสียงต่อผู้ที่ประชาชนเขาให้ความไว้วางใจก็ต้องกลับไปใช้จารีตประเพณีในทางประชาธิปไตยที่ยึดถือกันมาซึ่งรัฐธรรมนูญรองรับหลักการข้อนี้อยู่นะครับว่าถ้าเขียนเอาไว้เจอทางตันก็ต้องกลับไปใช้จารีตประเพณีในการปกครองถ้าฝ่ายพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมที่มาร่วมกันจะจัดตั้งรัฐบาลในทางประชาธิปไตยเนี่ยยึดมั่นหลักการข้อนี้และเดินไปข้างหน้าผมถามเถอะครับว่าเวลาสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนที่เหลืออยู่ที่สวที่มาจากการแต่งตั้งที่เขาจะมีอำนาจมาร่วมเลือกนายกเนี่ย มันนานเกินรอและมันนานเกินไปที่จะสู้ไปเพื่อให้หลักการมันกลับคืนมาในสังคมประชาธิปไตยที่เราหวังว่ามันจะกลับคืนมาหรือเปล่าสิบเอ็ดเดือนในทางการเมืองเป็นเวลาที่สั้นมากนะครับและเราสามารถที่จะทวงความถูกต้องกลับคืนมาได้ถ้าเรายึดมั่นในหลักการบางอย่างมากไปกว่าแค่การเจรจารายวันในหน้าหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนครับ
ค่ะ อืมค่ะก็เป็นบทวิเคราะห์ของอาจารย์นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคืนนี้สองทุ่มเดี๋ยวรอติดตามกันก็อาจารย์สรุปให้ฟังกันนะคะเดี๋ยวยังไงสามารถที่จะติดตามเทปของอาจารย์เต็มๆได้เพราะว่าคุณเอ็กซ์กับคุณออกก็สัมภาษณ์อาจารย์ไปด้วยวันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณอาจารย์อย่างมากค่ะด้วยเวลาของเราก็กระชับด้วยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์นิวขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์นิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ